คือที่ปากน้องเฟิร์สนะลูกมึงมี แมลงสาบอันนั้นอ้าวเจ้ากระโปรงโอ้ยขนลุกขนพอง
ได้มาแล้วของอร่อย ขนมกล้วยแขกเอาไปกินในบ้านดีกว่า ของอร่อย อร่อยจังเลยเนี่ย สุดยอด โอ้โห ถ้าอร่อยขนาดนี้นะรู้เงี้ยซื้อมากินทุกวันดีกว่า เฮ้ยพออิ่มแล้วท้องตึงหนังตาก็หย่อนเฮ้ย หลับสักงีบดีกว่า เฮ้ย
เฟิร์สอยู่ไหนลูกไปกินขนมไหม อ้าวเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเฟิร์สเนี่ยยังไม่มืดไม่ค่ำเลยลูกเนี่ยมานอนหลับอย่างเนี้ย ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยลูกเฟิร์สว้าย น้องเฟิร์สขาแมลงสาบน้องเฟิร์สขา แมลงสาบอยู่ในปากนะลูก
เฮ้ยยายมีอะไรเหรอครับ
คือที่ปากน้องเฟิร์สนะลูกมึงมี แมลงสาบอันนั้นอ้าวเจ้ากระโปรงโอ้ยขนลุกขนพอง
หืม
ทิ้งไม้ยายทำไม ทิ้งเลยทิ้งเลย โอ้ยเนี่ยแมลงสาบเข้าปากเนี่ยแสดงว่าน้องเฟิร์สนี่เห็นไหมหลักฐานนี่แสดงว่าน้องเฟิร์สเนี่ยสกปรกดูสินี่เนี่ยกินขนมเพ่นพ่านหมดเลย ไม่ล้างปากไม่บ้วนปากด้วยเนี่ยแมลงสาบชอบจะได้ลูกคราวหน้าคราวหลังเนี่ยสกปรกอย่างนี้นะลูกนะกินเสร็จขนมเก็บไปทิ้งเก็บกวาดอะไรเรียบร้อยแล้วบ้วนปากไปด้วย
เอ้าก็ผมง่วงนี่ผมก็เลยหลับสักงีบอ่ะเฮ้ยแมลงสาบบ้าเนี่ยสยองจริงๆเลย
มันไม่เข้าไปไข่ในปากก็ดีโหแล้ว ทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะกินเสร็จนั้นต้องเก็บไปเรียบร้อยต้องบ้วนปากด้วยล้างมือล้างเท้าด้วย